รับช่วงสิทธิ์คืออะไร สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้เรามาเรียนรู้คำศัพท์ทางกฎหมายกันต่อ ซึ่งในคลิปนี้ผมได้นำเอาคำว่ารับช่วงสิทธิ์ รับช่วงสิทธิ์หมายถึง การที่สิทธิ์เรียกร้องเนี่ยได้เปลี่ยนมือจากเจ้าหนี้คนเดิมไปยังเจ้าหนี้คนใหม่ โดยผลของกฎหมายนะครับ ทีนี้มีลักษณะเป็นอย่างไรเนี่ยเราลองมาดูตัวอย่างนะครับ เช่นในการลูกหนี้ได้กู้เงินนายกอบซึ่งเป็นเจ้าหนี้เป็นจำนวนเงิน ห้าแสน บาท ต่อมาเนี่ยในการไม่ชำระหนี้เงินกู้ให้แก่นายกอบ นายกบในฐานะผู้ค้ำประกันเนี่ยจึงเข้ามาชำระหนี้แทนนะครับ ก็คือในในกบเนี่ยมาชำระหนี้แทนในการนะครับ เพราะฉะนั้นนายกบซึ่งเป็นผู้ค้ำประกันเนี่ยจึงรับช่วงสิทธิ์ของนายกอบเจ้าหนี้เงินกู้ตามสัญญากู้มาฟ้องให้ในการลูกหนี้เนี่ยชำระหนี้ได้นะครับ นี่คือความหมายของคำว่ารับช่วงสิทธิ์ ซึ่งเป็นไปตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา สองร้อยยี่สิบหก